องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะจัดเวทีประชุมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมกับการเปิดตัวกองส่งเสริมการเกษตรอบจ.แห่งแรกของประเทศ มุ่งหวังลดปัญหาหนี้สินและก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ โดยทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้จัดเวทีขึ้นค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ โดยมีทางด้านนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินทางไปเป็นประธาน ในการเปิดการประชุมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการดำเนินงานส่งเสริมด้านการเกษตร โครงการปี 2567 โดยมีทางด้านนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยส่วนราชการ และภาคีเครือข่ายภาคการเกษตรเข้าร่วม ซึ่งการพัฒนาภาคการเกษตรนะคะที่เกิดขึ้น ถือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการจัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรขึ้นเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการเกษตร ในการร่วมดูแลพัฒนาส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมของจังหวัด ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาคส่วนกลาง ภาคส่วนภูมิภาคนำไปสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชน นอกจากนี้พบว่าจังหวัดสงขลาเองนะคะก็มีเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ทั้งนี้การทำเกษตรจำเป็นต้องมีความรู้ทักษะทั้งเชิงวิชาการ ที่จะต้องอาศัยจากสถานศึกษาสถาบันงานวิจัย ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อีกมิติก็คือการต้องอาศัยการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะจากปราชญ์ชาวบ้าน หรือคนที่ประสบความสำเร็จนะคะในการที่นำไปพัฒนาต่อยอดอาชีพด้านการเกษตร ดังนั้นการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะจึงต้องอาศัยจากทุกภาคส่วนมาร่วมกันใช้จุดแข็งและก็โอกาสต่างๆให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะในปีงบประมาณ 2567 ค่ะอบจ.สงขลาบอกว่าจะมีโครงการด้านการเกษตรจำนวนทั้งสิ้น 26 โครงการค่ะ โดยจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆดำเนินงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามแผนที่วางไว้ ซึ่งจะนำไปสู่การนำหมุดหมายสงขลามหานครการเกษตรในอนาคต ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าการจัดเวทีในครั้งนี้เพื่อต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภาคีเครือข่ายสภาเกษตรกร ผู้นำท้องถิ่น พร้อมกับการเปิดตัวกองส่งเสริมการเกษตรที่อบจ.ได้จัดตั้งขึ้นค่ะเพื่อทำหน้าที่ในการส่งเสริมการค้นหาศักยภาพของท้องถิ่นในการพัฒนาด้านการเกษตร การวางแผนการพัฒนาเกษตรของจังหวัดให้มีความเหมาะสมกับภูมิสังคมพื้นที่ เนื่องจากระบุว่าจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะที่มีประชาชนประกอบอาชีพภาคการเกษตร โดยเป้าหมายสำคัญก็เพื่อต้องการยกระดับนะคะคุณภาพชีวิต ลดปัญหาหนี้สิน เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งการจัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรขึ้นมา ถือเป็นอบจ.แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ที่จัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรขึ้นมาค่ะ เป้าหมายก็คือการให้ภาคการเกษตรมีความมั่นคง และก็เป็นเกษตรที่มีคุณภาพ มีตลาดรองรับในการจำหน่าย จึงได้มีการกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน เพื่อให้จังหวัดสงขลาเป็นมหานครการเกษตรในอนาคตค่ะ